คุณม็อกครับผมนะฮะหรือเราเรียกกันคือม็อกโคน่าใช่ไหม
ครับผม
ม็อกโคน่าครับผมจริงๆผมรู้จักกับน้องม็อกเนี่ยมานานแล้วแหละมานานหลายร้อยปีแล้วแหละ
Surprise, motherfucker.
โอ้โห เยอะเกิน
เยอะเกินเกินดีไหม
Lambretta ครับ
Lambretta
Lambretta
โห Lambretta
Surprise, motherfucker.
ถ้าพูดถึงเรื่องอายุเนี่ยประมาณสักเท่าไหร่
โอ้พี่ปีน่าจะเป็นปี60ได้มั้งพี่
60 60
1960